ไบเดนยกเลิกแผนเยือนออสเตรเลียอยู่เจรจาขยายเพดานหนี้ นักวิเคราะห์เสียงแตกเศรษฐกิจจีนเดือนเมษาอ่อนแอชั่วคราวหรือลากยาว ยอดค้าปลีกสหรัฐพลิกเป็นบวกในรอบ สาม เดือน ก็เรามาดูตลาดกันนะครับสำหรับตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เอียงไปทางติดลบหน่อยนะครับผมก็ตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยติดลบไป ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับดาวโจนส์เนี่ยลบไป หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ NASDAQ เนี่ยลบไป ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็หลักๆของฝั่งของสหรัฐเนี่ยนะครับตลาดก็ติดตามในส่วนเรื่องของการขยายเพดานหนี้นะครับผมในของฝั่งสหรัฐนะฮะก็เป็นปัจจัยหลักที่นักลงทุนก็กังวลกันอยู่หลังจากที่ตัวของรัฐบาลนะครับนำโดยคุณโจไบเดนเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวของคุณแมคคาร์ธีนะฮะตัวเป็นประธานสภาและก็มาจากพรรคฝ่ายค้านนะครับยังคงตกลงกันอยู่นะตกลงกันไม่ได้นะครับว่าจะขยายเพดานหนี้อย่างไรนะครับก็ทำให้ตลาดเนี่ยกังวลเล็กน้อยนะครับก็อย่างไรก็ตามก็จะเห็นได้ว่าตลาดเนี่ยติดลบไม่ได้เยอะนะครับผมจริงๆก็อย่างที่เราทางทางทางบลจ.เราเล่าให้ฟังมาโดยตลอดนะครับว่าเรื่องการขยายเพดานหนี้จริงๆมันเป็นค่อนข้างจะเป็นเกมการเมืองนะครับของฝั่งสหรัฐซะมากกว่านะครับผมก็ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะตลาดหุ้นปกติจะติดจะเวลามีปัญหาเรื่องขยายเพดานหนี้ฮะตลาดหุ้นจะตกใจแค่แค่แบบวันสองวันอะไรพวกนี้นะติดลบไม่เยอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับมันก็คือเกมการเมืองยืดเยื้อไปมีแต่เสียกับเสียนะมันมีแต่เสียชื่อทั้งทั้งตัวของนักการเมืองเองนะครับผมแล้วก็เสียกับตัวเศรษฐกิจเองส่วนใหญ่ก็จะในอดีตเนี่ยนะครับก็จะขยายทันนะฮะก่อนที่จะมีปัญหานะครับในอดีตเนี่ยน้อยครั้งมากที่ขยายไม่ทันแล้วเกิดก็เม้นชัตดาวน์นะครับผมส่วนใหญ่ก็จะชัตดาวน์กันไม่กี่วันหรอกฮะประชาชนก็จะเริ่มออกมาต่อว่าแล้วว่าคุณบริหารประเทศกันยังไงให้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 เพดานหนี้มันมันมันตันแล้วมันจ่ายเงินไม่ได้นะครับผมก็ก็ก็คงจะเป็นอะไรที่มันจะกดดันนะจะเป็นตลาดหุ้นในช่วงนี้นะจนกว่าทั้งสองพรรคจะเล่นเกมกันเสร็จนะครับแล้วก็จะตกลงกันได้นะครับก็ในฝั่งของยุโรปนะครับตมตัวของสต็อกหกร้อยนะครับผมก็ปิดติดลบนะครับที่ ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี เอ ซี สี่สิบ ก็ลบที่ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเยอรมัน ดัค เนี่ยลบไป ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับฝั่งของยุโรปไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับ มาที่ฝั่งเอเชียนะครับ นิกเอสองสองห้านะครับบวกขึ้นมาได้ ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี เอส ไอ สามร้อย ลบ ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับฮั่งเส็งเน้นแฟลตแฟลตนะครับเซ็นเซ็กนะลบ ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเซ็ตบ้านเราเนี่ยลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี ซี ไอ ของอินโดลบไป ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเวียดนามลบ ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะทางฝั่งตัวของเอเชียเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะดู sentiment ทางฝั่งอเมริกาเป็นหลักนะครับปัจจัยเฉพาะตัวเนี่ยนะครับไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะก็ของจีนเนี่ยจะมีตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับก็ก็เลยเป็นตัวที่ทำให้จีนค่อนข้างจะนิ่งไปครับส่วนเซ็ตบ้านเราแน่นอนว่าต่างชาติก็จับตาครับว่าการเมืองของเราเนี่ยจะเดินไปทางไหนต่อนะครับจะจัดตั้งรัฐบาลกันยังไงนะครับจะตั้งรัฐบาลกันได้ไหมนะก็ ล่าสุดก็ทางทางพรรคก้าวไกลนะครับก็จับมือกับพรรคนะพันธมิตรเดิมนะครับผมเพื่อไทยแล้วก็พรรคเล็กนะครับเดิมๆที่ที่เคยร่วมมือกันจะต้องการจัดตั้งรัฐบาลแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ที่มาตามโพลเนี่ยนะฮะมาตามมารวมกันแล้วนะครับผมนี่ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปว่าตั้งรัฐบาลได้ไหมตั้งได้ไม่ได้สวจะยังไงนะครับรวมไปถึงนะครับผมก็เริ่มมีกระแสข่าวเหมือนกันว่าพรรคนะครับที่เคยเป็นฝ่ายค้านนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างภูมิใจไทยประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับจะมีเปลี่ยนใจบ้างไหมนะครับจะมีเปลี่ยนใจมามาอยู่เซนติเมนต์บ้างไหมนะครับก็เริ่มมีการนักวิเคราะห์ก็เริ่มพูดคุยกันแล้วนะครับก็ทางบลจ. Eastspring เรายังไม่เรามองว่าน่าจะ ตอบยากนะครับว่ามันจะออกทางไหนว่าเป็นปัจจัยที่ที่ที่น่าจะต้องติดตามมากกว่านะครับแต่สุดท้ายแล้วนะฮะเอ่ออย่างเอ่อ ในมุมมองของเราเนี่ยเรามองว่าจริงๆ การเมืองออกทางไหนเนี่ยไม่สำคัญนะครับตลาดหุ้นเนี่ยต้องการแค่ความชัดเจนจะได้ react ถูกนะว่าสุดท้ายแล้ว ตลาดหุ้นอยากรู้แค่ว่ามันจะจบตรงไหนนะจะได้ react ถูกว่าควรซื้อหรือขายหุ้นอะไรนะครับแต่ว่าถ้าปัจจัยเสี่ยงอยู่นะครับมันยังไม่สิ้นสุดสักทีเนี่ยส่วนใหญ่ตลาดหุ้นจะติดลบนะไม่ใช่ลบว่าดีหรือไม่ดีแต่ว่าลบเพราะว่ากังวลความไม่แน่นอนครับอันนี้จะเป็นเรื่องปกติของตลาดหุ้นนะครับฝั่งของญี่ปุ่นยังคงปรับตัวบวกได้ขึ้นได้ต่อเนื่องเลยนะครับก็นิวไฮอีกครั้งแล้วนะครับในปีสองพันยี่สิบห้านะครับปิดบวก ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เป็นเอ่อเป็นเป็นนิวไฮในรอบน่าจะสักห้าปีนะตั้งแต่โควิดนะครับผมก็ได้รับปัจจัยบวกต่อเนื่องเลยนะครับหลังจากที่ก็ทั้งในแง่ของนะครับมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ออกมานะครับเมื่อคืนนี้นะฮะก็ประกาศตัวเลข จี ดี พี ญี่ปุ่นออกมาเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับตลาดหุ้นนี้ก็ปิดบวกไปครับ ทองคำนะครับปิดที่ ติดลบนะครับ หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ ปิดที่ เจ็ดสิบจุดหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับก็ติดลบไป ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวพันธบัตรสหรัฐนะครับเด้งบวกขึ้นเล็กน้อยนะครับผมพันธบัตรสองปีนะปิดที่ สี่จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือบวกขึ้น เจ็ดจุดสี่ basis point นะครับพันธบัตรสิบปีนะครับปิดที่ สามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะบวกขึ้นเล็กน้อยนะครับ สามจุดแปด basis point นะครับก็มาที่ตัวเลขเศรษฐกิจกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ก็จะเป็นตัวเลขจีนนะครับยุโรปเอญี่ปุ่นนะครับก็ประกาศออกมาทั่วหน้าเลยนะครับของจีนเนี่ยจะมีตัวเลขนะครับพวกตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวการลงทุนในสินทรัพย์ถาวรนะครับผลผลิตภาคอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็พวกอัตราการว่างงานพวกนี้ก็ประกาศออกมาเนี่ยนะครับ ตัว พวกผลผลิตภาคอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ลงทุนในสินทรัพย์ถาวรเนี่ยนะครับออกมาแย่กว่าที่คาดทั้งคู่เลยนะครับผมก็จะมีตัวเลขการว่างงานที่เท่ากับที่ตลาดคาดนะครับก็เป็นตัวเลขเศรษฐกิจจีนประจำเดือนเมษายนที่ไม่ดีมากนักนะครับแล้วก็นักวิเคราะห์ก็เริ่มเสียงแตกกันแล้วนะครับเริ่มมีการปรับคาดการณ์แล้วเหมือนกันนะครับหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจจีนเนี่ยออกตัวใหญ่ออกมาน่าจะครบแล้วนะครับผมก็เอียงของเดือนเมษายนนี่เอียงไปทางไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่คือโตนะ ฟื้นตัวนะครับแต่ว่าน้อยกว่าที่คาดครับ มีตัวเลขยุโรปนะครับ จี ดี พี ยุโรปก็ประจำไตรมาสหนึ่งเป็น prelim นะเป็นประกาศออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับ revise ขึ้นมาก็เท่าเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากการประกาศรอบแรกนะ จี ดี พี ไตรเอ่อ year on year ไตรมาสหนึ่งก็ออกมาโต หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเข้ากับที่ประกาศครั้งแรกนะครับมี จี ดี พี ญี่ปุ่นนะครับประกาศออกมานะครับผมก็ของญี่ปุ่นรู้สึกน่าจะเป็นครั้งแรกนะครับก็ประกาศออกมาเนี่ยนะครับ beat นะครับผมก็ญี่ปุ่น จี ดี พี ออกมาที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากที่ตลาดคาดไว้ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ชนะไปเกือบเท่าตัวนะเกินเท่าตัวด้วยนะครับผมก็จากไตรมาสที่แล้วไตรมาสที่แล้วติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีมากๆนะก็เป็น น่าจะเป็นครั้งแรกๆนะครับที่เราได้เห็นตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยนะครับออกมาได้ค่อนข้างสดใสในช่วงแบบหลายเดือนที่ผ่านมาตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ยซึมมากแย่มากนะครับผมก็อันนี้น่าสนใจนะนะครับผมแล้วก็เอ่อนี้เดี๋ยวถ้าตัวเลขออกมาดีต่อเนื่องเนี่ยนะครับผมก็อาจจะเป็นหนึ่งในประเทศที่ต้องจับตาเลยนะครับแล้วอาจจะได้มีการขยับนะครับเราก็อาจจะต้องรีวิวกันใหม่สำหรับญี่ปุ่นนะว่าจะขยับไหมนะครับขยับคำแนะนำไหมนะครับ ไปต่อที่ข่าวเด็ดข่าวดังประจำวันนะครับก็ข่าวแรกเป็นเรื่องของการขยายเพดานหนี้นะครับก็ยังคงคุยกันนะครับผมเรียกยังไม่จบสักทีนะนะครับสำหรับฝ่ายตัวของคุณ โจไบเดนฝ่ายรัฐบาลนะครับแล้วก็คุณแมคคาร์ธีที่เป็นทางฝั่งพรรครีพับลิกันฝ่ายค้านนะครับก็ล่าสุดคุณโจไบเดนประกาศแล้วนะครับว่าเขาจะยกเลิกแผนการไปเดินเดินทางไปเยือนพันธมิตรนะก็จะมีพันธมิตรสองเจ้าที่ตั้งใจว่าจะไปเยือนในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับก็มีตัวออสเตรเลียนะครับแล้วก็ปาปัวนิวกินีนะครับก็ยกเลิกเลยนะก็ยกเลิกล่วงหน้าเลยนะครับผมเพื่ออยู่เจรจาเรื่องเรื่องของเพดานหนี้นี่แหละนะครับก็จริงๆคุณโจไบเดนจะมีกำหนดเยือนช่วงปลายเดือนปลายเดือนนี้นะครับปลายเดือนพฤษภาคมหลังจากการประชุม จี เจ็ด นะครับก็ จี เจ็ด จะมีช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีการประชุม จี เจ็ด ที่ญี่ปุ่นนะครับคุณโจไบเดนบอกว่าเดี๋ยวประชุมเสร็จเราจะรีบกลับมาคุยเพดานหนี้นะครับก็แต่อย่างที่เล่าไปนะครับช่วงข้างต้นนะครับว่าเราเรามองว่าขายเพดานหนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ sentiment มากกว่าสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะเป็นภาพที่คุยกันได้ตลาดหุ้นก็จะตกใจอยู่อยู่ไม่กี่วันนะครับก็อย่างไรก็ตามก็ตราบใดก็ตามก็อย่างไรก็ตามตราบใดที่ยังคุยกันไม่ได้นะตลาดหุ้นก็อาจจะบวกบวกลบๆนะครับก็จะกังวลกับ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 เรื่องของของของ debt limit นะฮะตัวตัวขยายเพดานหนี้นี่แหละนะครับอ่ะก็ เอ่อคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับผมก็ทางฝั่ง ตัวของทั้งสองฝ่ายนะคุณไบเดนกับคุณแมคคาร์ธียังพูดเหมือนกันอยู่นะคุณไบเดนบอก มีความคืบหน้าที่ดีนะครับผมมองโลกในแง่ดีว่าเดี๋ยวน่าจะน่าจะน่าจะผ่านออกมาได้นะครับผมแต่ว่าทางพรรคฝ่ายค้านนะฮะหรือว่าคุณแมคคาร์ธีเนี่ยนะแกบอกว่ายังไม่ค่อยใกล้เคียงเลยนะว่าจะคุยกันได้แกว่าตอนนี้สองคนให้สัมภาษณ์เนี่ยไปคนละทางนะคนนึงบอกว่าใกล้ละใกล้ได้คนนึงบอกว่ายังยังไม่ค่อยใกล้ยังยังไม่ใกล้เท่าไหร่นะฮะก็เป็นเรื่องที่คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ โอเคฮะก็ไปต่อกันที่ตัวเลขเศรษฐกิจจีนกันบ้างนะครับผมก็ออกมาเนี่ยนะฮะตัวค้าปลีกกับผลผลิตภาคอุตสาหกรรมออกมาต่ำกว่าคาดทั้งคู่เลยนะครับผมก็กลายเป็นว่าตอนนี้นักวิเคราะห์เริ่มเสียงแตกแล้วนะครับก็เดือน มกราคมกุมภาตัวเลขดีนะครับมีนาเมษาตัวเลขมันเริ่มซึมสองเดือนติดนะครับคำว่าซึมเนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ว่าเป็นตัวเลขฟื้นตัวโตแต่โตฟื้นตัวแต่ว่าน้อยกว่าที่คาดนะครับก็เลยกลายเป็นว่านักวิเคราะห์ก็เลยไปมองว่าเอ้ยถ้างั้นการฟื้นตัวของจีนของปีนี้นะครับที่คิดกันว่าดีๆเนี่ยนะฮะมันอาจจะไม่ดีอย่างที่คิดหรือเปล่านะหลังจากที่มันผ่านไปสี่เดือนเนี่ยดีสองเดือนไม่ดีสองเดือนนะครับผมก็กลายเป็นว่าก็มีบางเจ้านะที่ปรับคาดการลงนะครับผมก็ก็ลงข่าวหน้าหนึ่งเลยแต่ประเด็นก็คือตอนนี้นะตอนนี้เจ้าที่ปรับคาดการลงคือเจ้าที่มองดีเว่อร์ๆนะครับปรับลงกันหมดนะครับส่วนคนที่มองกลางๆเนี่ยยังไม่มีใครปรับเท่าไหร่นะครับก็ตอนนี้เสียงในในตลาดเนี่ยเริ่มแตกนะครับก็อย่างเช่นนะครับเอ่อตัวของเอ่อ แบงก์ เจ พี Morgan นะครับก็เป็นหนึ่งในเจ้าที่มองจีนดีเวอร์มากคือตอนนี้นักวิเคราะห์เฉลี่ยส่วนใหญ่มองประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวรัฐบาลจีนเองเขาตั้ง target ไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ปีนี้นะ เจ พี Morgan บอกให้ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับการโต จี ดี พี จีนปีนี้นะครับก็พอให้เยอะไปปั๊บตัวเลขไม่ดีปั๊บก็เลยปรับลงมาเหลือ ห้าจุดเก้า นะครับก็เข้าเข้ามาใกล้ค่าเฉลี่ยมากขึ้นนะอย่างมีเจ้าหนึ่งนะธนาคารบาร์เคลย์นะของอังกฤษนะครับก็ให้ไว้เกินค่าเฉลี่ยให้ว่า ห้าจุดหก นะก็ปรับลงมาปรับคาดการ จี ดี พี จีนลงมาเหลือที่ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้เป็นภาพของนักวิเคราะห์เสียงแตกแล้วนะเรื่องเรื่องของการฟื้นตัวเศรษฐกิจจีนในปีนี้นะครับแต่ก็ยังไม่ได้มองลบมากนะครับเพราะว่าคนคนที่ปรับลงตอนนี้คือคนที่มองเวอร์เกินไปนะคนที่มองทั่วๆไปกลางๆอะไรพวกนี้ยังไม่ได้ปรับลงสักเท่าไหร่นะครับอ่ะก็จะเป็นตัวเลขของจีนอันนึงนะครับที่ที่ที่ออกมาก็ เอ่อก็ยังเป็นไปตามที่เราคาดนะก็คือตัวเลขเศรษฐกิจจีนเราก็มองว่ามันคงไม่ได้ฟื้นเร็วขนาดนั้นก็คงจะค่อยเป็นลักษณะของการค่อยเป็นค่อยไปนะครับค่อยๆฟื้นตัวนะสำหรับการฟื้นตัวตัวเลขเศรษฐกิจจีนในในในปีนี้นะครับ อ่ะสุดท้ายของวันนี้นะครับมีตัวเลขค้าปลีกของสหรัฐนะครับประประกาศออกมานะก็ก็เป็น เอ่อถ้านับเป็น month on month นะครับเทียบกับเดือนที่แล้วก็เป็นบวกครั้งแรกในรอบสามเดือนนะครับเดือนเมษายนนะก็ตรงข้ามกันเลยนะตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆของสหรัฐเนี่ยนะส่วนใหญ่จะชะลอตัวนะครับในเดือนเมษายนมีตัวเลขค้าปลีกนะครับที่ออกมานะฮะโตได้เอ่อ month on month เนี่ยนะครับโตได้ ศูนย์จุด สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เป็นครั้งแรกเลยนะเดือนที่ผ่านๆมาก็ติดลบกันหมดนะครับผมก็เอ่อถือว่า เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับโดยที่เอ่อจริงถ้าไม่รวมนะครับผมตัวยอดค้าปลีกที่มาจากตัวของ พลังงานนะครับแล้วก็รถยนต์นะครับซึ่งช่วงนี้น้ำมันราคาน้ำมันอาจจะเอียงไปทางแพงหน่อยเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ตัดพวกนี้ออกไปนะครับตัดพวกที่อิงกับราคาน้ำมันออกไปแล้วยอดขายเนี่ยโตค้าปลีกสหรัฐเนี่ยโตได้ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับก็ถ้าตัดตัวที่โดนน้ำมันแพงไปเนี่ยนะครับผมโตโตมากมากกว่าตัวมากกว่าเดิมอีกนะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งที่สะท้อนออกมาจริงๆการจ่ายใช้จ่ายนะครับผมภาคภาคค้าปลีกนะครับภาครายย่อยสหรัฐเนี่ยก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะก็ไม่ใช่ว่าตัวเดือนเมษายนจะแย่ไปสักตัวเลขก็มีตัวเลขใหญ่ตัวเลขค้าปลีกถือว่าเป็นตัวเลขที่สำคัญของเศรษฐกิจอันหนึ่งเหมือนกันก็ออกมาดีนะครับผมก็จริงๆถือว่าเป็นข่าวดีนะที่ สิ่งที่เราอยากเห็นเนี่ยนะครับผมคือตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐชะลอแต่ไม่มากนะคือชะลอน้อยๆนะครับแล้วเฟด ไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะครับผมถ้าชะลอมากไปนะเดี๋ยวเศรษฐกิจถดถอยเยอะอ่ะไม่ดีนะครับถ้าเติบโตดีเกินไปเดี๋ยวเจอเจอเฟดขึ้นดอกเบี้ยต่อเพราะนั้นชะลอเล็กๆน้อยๆมีบางตัวเลขดีบ้างไม่ดีบ้างอันนี้เป็นภาพที่เราอยากเห็นเลยนะสำหรับตัวเลขของเศรษฐกิจสหรัฐนะครับอ่ะก็น่าจะครบถ้วนสำหรับวันนี้นะครับผมสำหรับมุมมองของเราก็ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนไปมากนักนะครับของจีนก็เรายังคงแนะนำว่าทยอยสะสมได้เรื่อยๆนะนะครับสำหรับหุ้นจีนอย่างตัวปีนี้นะครับหุ้นจีนเราแนะนำจะเป็นตัว ที บี เอส China A ที่เป็นหุ้นที่เป็น จีน A share นะครับที่มันเอียงไปทางผู้อุปโภคบริโภคนะครับก็ล้อกับการฟื้นตัวนะครับผมก็เรายังไม่ได้มองว่าจะฟื้นตัวเร็วดีว่าภายในวันนี้พรุ่งนี้นะครับเราก็มองว่าการฟื้นตัวเศรษฐกิจจีนคงเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไปก็ตัวเลขมีนาคมเมษายนอาจจะไม่ตรงใจนักวิเคราะห์หลายคนนะแต่สำหรับในมุมมองของเราก็ถือว่า on track นะครับของการฟื้นตัวสามารถสะสมได้เรื่อยๆนะหุ้นจีนก็คงเป็นลักษณะของการ sideway up ไปเรื่อยๆนะครับผมก็วันนี้น่าจะครบถ้วนเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ